สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีม ThaiWISE นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันค่ะกับเจ้าหน้าที่นะคะผู้นำโครงการนะคะแล้วก็ทีมงานของ ThaiWISE ค่ะว่า พวกเขาทำอะไรกัน วันนี้ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้มาให้คำปรึกษากับคนไทยหลาย ๆ คนนะคะก่อนอื่นค่ะที่เห็นกันอยู่นะคะทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันกับแต่ละคนก่อนเลยนะคะขออนุญาตเริ่มที่คุณพี่ยุ้ยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะปนัดดาช่างมณีนะคะหรือชื่อเล่นชื่อยุ้ยเป็นผู้จัดการโครงการ ThaiWISE ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ บุษยาเนนสันนะคะ ก็ช่วยดูแลเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ปัญหาครอบครัว แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวกับเด็กๆนะคะ
สวัสดีค่ะพลอยปรินชามัดค่ะ ส่วนมากก็จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการต่างๆในประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็ตอบคำถามเรื่องของ ประกันการตกงานออคาซ่านะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ ชื่อจริงปิยวดีบางศรีค่ะ เป็นผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับธุรกิจร้านนวดไทยในสวีเดนค่ะ
สวัสดีค่ะปุ๊กกี้นะคะพรทิพย์เหลืองปราการนะคะปุ๊กจะให้ คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำในเรื่องของการเปิดบริษัทนะคะภาษีแล้วก็บัญชีที่ประเทศสวีเดนค่ะ
สวัสดีค่ะแอมค่ะปาริชาติโอทกานนท์นะคะก็เป็นหนึ่งในทีมงานของ ThaiWISE เช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยมีประวัติชีวิตอะไรยังไงแบบไหนนะคะว่าอยู่สวีเดนมากี่ปีเรียนอะไรมาทำงานอะไรมานะคะแล้วก็วันนี้ที่ทำงานที่ทำปัจจุบันนี่คืออะไรนะคะก่อนอื่นค่ะขออนุญาต พูดคุยกับพี่ยุ้ยนะคะพี่ยุ้ยปนัดดานะคะก็พี่ยุ้ยค่ะก็ตอนนี้ค่ะพี่ยุ้ยทำอาชีพอะไรคะตอนนี้
สองอย่างค่ะสิ่งแรกก็คือตอนนี้เป็นผู้จัดการโครงการ ThaiWISE ก็ดูแล 100%เลยเนาะทำงานโครงการนี้ส่วนที่สองก็มีชีวิตอีกส่วนหนึ่งคือเป็นที่ปรึกษารับโครงการ ระยะสั้นทำงานกับองค์กรสหประชาชาติ มีเสียงวัวด้วยนะคะ <laughs> บรรยากาศก็จะมีรับงานกับองค์กรพัฒนาเอกชนอะไรเงี้ยค่ะเป็นโครงการการประเมินการทำงานวิจัยทั่วๆไปค่ะ
โอเคค่ะหลายๆคนนะคะได้ยินว่า ThaiWISE ThaiWISE อยากให้พี่ยุ้ยพูดสั้นๆเลยว่า ThaiWISE เนี่ยจริงๆมันคืออะไร
โครงการ ThaiWISE คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะก็คือโครงการส่งเสริมศักยภาพหญิงไทยในประเทศสวีเดนจุดประสงค์หลักๆของโครงการเลยเนี่ยก็คือว่าเราต้องการ ช่วยเหลือคนไทยให้ส่งเสริมในเรื่องของความรู้ความสามารถในการเข้าสู่สวัสดิการของรัฐบาลสวีเดน
โอเคค่ะแล้วตัวของโครงการเนี่ยเป็นของเอกชนเป็นของรัฐเป็นของหน่วยงานหรือว่าเป็นของใครคะ
โครงการเป็นโครงการร่วมมือระหว่างหน่วยงานองค์กรพัฒนาเอกชนที่ชื่อว่า Nomi Hela Människor ที่ตั้งอยู่ที่ Malmö ซึ่งเขานะเป็นคู่ภาคีกับหน่วยงานของเทศบาล แล้วก็มีคณะกรรมการที่เป็นตัวแทนของเทศบาลด้วยองค์กรโนมี่แล้วก็แม้แต่ตัวแทนของหญิงไทยที่อยู่ในชุมชนแม้แต่น้องพุกกี้ที่นั่งตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของคณะกรรมการด้วย
โอเคค่ะก็เรียกว่าเป็นความร่วมมือนะคะระหว่างภาครัฐแล้วก็เอกชนนี้ค่ะต่อมาค่ะเราจะมาคุยกับทีมงานค่ะที่รับโทรศัพท์หรือว่าตอบคำถามผ่าน Facebook นี่ค่ะคนแรกเลยนะคะพี่บุตรนะคะก่อนอื่นเรามารู้จักเขากันก่อนว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้เขาทำอะไรกันนะคะขออนุญาตเลยค่ะพี่บุตรตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็เรียนหนังสืออยู่นะคะกำลังพยายามที่จะเรียนต่อมหาลัยในสาขา Biology Program แล้วก็เปิดธุรกิจขายหนังสือเรียนภาษาไทยในสวีเดน แล้วก็ยังทำงานเป็น Modersmål นะคะภาษาเป็นครูภาษาแม่ แล้วก็ Studiehandledning ออนไลน์ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าทำงานในโรงเรียนนะคะตอนนี้เราก็กำลังเรียนโอเคค่ะน้องเล็กค่ะน้องเล็ก
ใช่
ค่ะ
นะคะ
จะบอกว่าก่อนหน้าที่จะมาร่วมงานกับ ThaiWISE เนี่ยก็คือทำงานเป็นครูผู้ช่วยที่โรงเรียนสอนภาษา SFI เนี่ยค่ะ Svenska för invandrare แล้วก็เป็นครูภาษาไทย แล้วก็มีรับงานเป็นเจ้าหน้าที่สื่อสารข้อมูลทางสังคม ให้ความรู้ข้อมูลทางสังคมเกี่ยวกับสังคมสวีเดนให้กับคนไทยที่มาใหม่ในประเทศสวีเดน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะไปที่พี่เฟิร์นเลยจ้ะตอนนี้พี่เฟิร์นทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้พี่มีธุรกิจร้านนวดอยู่สองที่นะคะที่เมืองเฮลซิงบอยแล้วก็เมืองโบสตาดนะคะ
โอเคค่ะต่อมาค่ะพี่ปุ๊กกี้เลยจ้ะตอนนี้พี่ปุ๊กกี้ทำอะไรอยู่
อ๋อตอนนี้พี่ปุ๊กกี้ก็เปิดบริษัทรับทำบัญชีอยู่อะนะคะก็เป็นเปิดบริษัทเป็นของตัวเองแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือเริ่มมีลูกจ้างแล้ว ละงานเริ่มเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มาช่วยงานของ
อ๋อ ค่ะ
ThaiWISE ในส่วนที่เราถนัดนะคะก็คือให้ความรู้ในเรื่องของภาษีแล้วก็บัญชีค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าทำเปิดบริษัทบัญชี
ใช่
ขอนิดนึงพี่ปุ๊กกี้เปิดบริษัทบัญชีถ้าพูดภาษาชาวบ้านให้คนเขาเข้าใจเราทำอะไรบ้างหน้าที่เราอะ
ก็ ทำบัญชีปิดบัญชีส่งภาษีทำรายงานภาษีประจำปีแล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ ไม่ว่าลูกค้าจะมี ปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของภาษีบัญชีก็คือถามเราได้หมด
โอเคก็คือเรียกว่าครบวงจรว่าอย่างนั้นเถอะนะคะโอเคค่ะก็ขอบคุณพี่ปุ๊กนะคะก็สำหรับใครที่สงสัยว่าตัวแอมนะคะยังไงแบบไหนปัจจุบันนะคะแอมก็เป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ ใช่
IT นะคะหรือที่เราเรียกกันว่านะคะIT Ansvarig นะคะภาษาอังกฤษก็คือ CIO ว่าอย่างนั้นเถอะก็เป็นเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะของโรงเรียนผู้ใหญ่ค่ะก็คือ Komvux นะคะนี่คือเป็น หน้าที่ประจำก็คืองานประจำนะคะแล้วก็สำหรับใครหลายๆคนที่รู้จักแอมก็จะไม่ได้รู้จักในชื่อของปริชาติอุทกานนท์ก็จะเป็นแอม Swedish for Thai นะคะก็มีช่องนะคะ YouTube ก็ที่ทำอยู่ปัจจุบันก็เป็นงานอดิเรกนะคะแล้วก็กระโดดเข้ามาช่วยประชาสัมพันธ์งานที่เกี่ยวกับคนไทยไม่ว่าจะทาง ThaiWISE หรือว่าทางสถานทูตไทยนะคะนี้เราจะมาคุยกันค่ะกับชีวิตนะคะในประเทศสวีเดนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะเพื่อที่ จะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะที่อาจจะดีๆกับใครๆหลายๆคนที่เพิ่งมานะคะหรือว่ามาอยู่ได้สักปี2ปีแล้วจะว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกับชีวิตดีนะคะก่อนอื่นเลยค่ะก็ต้องมาถามกันก่อนนะคะว่าพอมาถึงสวีเดนปุ๊บ land ที่สวีเดนปุ๊บเครื่องลงแล้วเนี่ยคิดว่า ถ้าเราจะให้ทิปส์กับคนที่กำลังนั่งดูอยู่ตอนนี้นะคะว่าควรทำอะไรเป็นอย่างแรกเมื่อเรามาถึงในประเทศสวีเดนขออนุญาตถามพี่ยุ้ยก่อนเลย
ภาษาค่ะ ภาษาเป็นหัวใจสำคัญ
ภาษา
เพราะตอนประสบการณ์ของตัวเองนี่คือตอนที่มาสื่อกับ คุณพ่อคุณแม่ของสามีไม่รู้เรื่องเลย
อืม
พอพูดอะไรแล้วก็นั่งแล้วมันน่าเบื่อมากฟังอะไรก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่าวัฒนธรรมคืออะไรก็เลยคิดว่าต้องเรียนพอไปเรียนปุ๊บเนี่ยมันช่วยอะไรได้เยอะมาก
อืมโอเคค่ะแล้วอย่างภาษาอังกฤษอย่างเดียวพอไหมบางคนก็บอกเอาสวีเดนฝรั่งเยอะแยะภาษาอังกฤษอย่างเดียวพอไหมพี่ยุ้ยคิดว่ายังไง
ไม่พอค่ะแล้วเราจะเป็นคนข้างนอกไปตลอดมันเป็น outsider เพราะว่าการใช้ภาษาอังกฤษคน Swedish พูดภาษาอังกฤษเก่งมากเก่งกว่าเราเยอะเพราะฉะนั้นสื่อได้ไหมสื่อได้แต่ตราบใดที่เราใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะไม่คิดว่าเราเป็นคนในประเทศนี้เขาจะดูเราเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม
อืม อืม โอเคขอบคุณมากค่ะขออนุญาตไปที่พี่บุตรค่ะตอนที่มาถึงปุ๊บเนี่ย พูดถึงเรื่องการเรียนภาษาเนี่ยพี่บุตรยังไงบ้างครอบครัวหรือว่าสามีสนับสนุนไหมเข้าไปสมัครเรียนได้ไหมหรืออะไรยังไงเอ่ย
ของบุตรนี่คือสามีสนับสนุนบ้างแล้วก็เขาก็จะเริ่มที่จะ หาแบบฝึกหัดทุกอย่างก่อนที่จะเข้าเรียน SFI ด้วยซ้ำเพื่อที่จะผลักดันให้เราได้ภาษามากที่สุด
อืม
เขาก็บอกว่าภาษาสำคัญมากในสวีเดน
อืมค่ะแล้วมีพี่คนไหนไหมที่แบบแฟนมาปุ๊บเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเรียนรอก่อนมีไหม หรือว่าก็ให้ไปเรียนกันทุกคน
ไม่มีนะส่วนมากก็คือรอตามระยะเวลาของทาง
ให้ไปเรียนกันทุกคน
kommun ที่เขากำหนดว่าให้ไปเรียนตอนไหนมากกว่า
อืม
ก็คือมันจะเป็นคอร์สที่เร็วที่สุดที่เราจะสามารถไปเรียนได้
เขาสามารถเข้าได้
เพราะว่า
อืม
ใช่
ถ้าเราไม่ไปเรียนแล้วเราจะทำอะไรล่ะในช่วงแรกๆมันหางาน
ภาษาก็ยังไม่ได้เนาะ
ก็ลำบากใช่ภาษาก็ยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาษามันสำคัญที่สุดมันเหมือนเป็นกุญแจที่แบบไข
อืม
ใช่
เข้าไปสู่สังคมสวีเดนนะคะมันก็
อืม
แล้วการไปเรียนเนี่ย
อืม
เราก็ไปพบเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนชาว
ใช
ใช่
่
Swedish หรือเป็นเพื่อนคนไทยมันเป็นจุดแรกที่เราจะเริ่มสร้างสังคม
อืม ใช่ใช่
ใช่
โอเคค่ะ
จริงค่ะ
แล้วพูดถึงบางคนก็สงสัยว่าแล้วไอ้ตัว SFI นี่คะหรือว่า SFE เนี่ย ภาษาสวีเดนสำหรับคนต่างด้าวเนี่ยเขาใช้เวลาเรียนกันยาวนานอะไรขนาดไหนยังไงน้องเล็กใช้เวลาเรียนนานไหมคะ
ตอนนั้นถ้า SSD เฉยๆเนี่ย1 ปีค่ะแต่เล็กไปเรียนคอร์ส combo อะสมัยนั้นที่มันเรียนสายอาชีพควบคู่กับเรียน SFI ไปได้ด้วยในขณะเดียวกันมันก็เลยเป็น1 ปีกับอีกสัก3 เดือน
อืมไอ combo นี่คืออะไรยังไง
Combo นี่เป็นคอร์สที่เกี่ยวกับสายอาชีพค่ะที่คนที่เรียนภาษาสวีดิชสำหรับคนต่างด้าวเนี่ยที่ SFI เนี่ยสามารถเรียนควบคู่ได้ตอนที่เขาขึ้นเรียนชั้น SFI ชั้น C ชั้น C อะนะคะไปแล้วก็คือเล็กเลือกไปเรียนพวก
อืม
Handel เกี่ยวกับพวกอาจจะเป็นแคชเชียร์เป็นอะไรในบูติกในร้าน ค้าอะไรพวกเนี้ยค่ะก็ไปเรียนอยู่ประมาณสัก3-4 เดือนตอนนั้นมันก็เลยทำให้แต่ว่าเนื่องจากมันเรียนอยู่ในโรงเรียนของ SFI มันก็เลยรวมแล้วเป็นทั้งหมดประมาณ1 ปีกับ3 เดือน
โอเค
อืม
อืม
ก็เรียกว่าของน้องเล็กนี่มาจากฝั่งสต็อกโฮล์มเนาะก็จะเป็นภูมิภาคที่ใหญ่แล้วก็เรียกว่าแน่นอนก็เหมือนกรุงเทพหรือว่าเมืองใหญ่ๆอะนะคะบางทีตัวเลือกมันก็จะมีมากกว่าเมืองอื่นๆในประเทศสวีเดนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยของอันนี้จะเป็น SFI Combo ซึ่งจริงๆแล้วก็เรียกว่าไม่ได้มีทุก kommun เนาะไม่ได้มีทุกที่ไม่ได้มีทุกที่
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ทุกโรงเรียนด้วยค่ะตอนนั้นไม่ได้ทุกโรงเรียนด้วย
โอเคค่ะแล้วอย่างพี่บุตรเรียน
อืม
SFI กี่ปีเอ่ย
เรียน SFI อยู่ประมาณ1 ปีค่ะ1 ปีเต็มๆ
หนึ่งปี
อืม
หนึ่งปี
แล้วก็ เราที่จริงช่วงแรกอะเป็นช่วงที่ลำบากเนาะในการเรียนภาษา SFI ภาษาอะไรก็ไม่รู้ออกเสียงก็ยากรอเรือเราก็ไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยลำบากแต่อยากให้ทุกคนน่ะลองต้องสู้อะมันต้องสู้อะมาถึงขนาดนี้แล้วอะ
อืม อืมก็เรียนรู้กันไปเนาะอื่ม
อืม ใช
แล้วของพี่เฟิร์นนี่ SFI นี่เรียน
เก้าเดือนค่ะ
9 เดือน 9 เดือน
เก้าเดือนเพราะว่าแฟนให้เรียนอย่างเดียวไม่ให้ทำอย่างอื่นเลย
อ่าก็คือเรียกว่าสนับสนุนเต็มร้อย
อื ม
ใช่ค่ะ
โอเคพี่ปุ๊กล่ะ
อืม พี่ปุ๊กก็เรียนสองเทอมอะค่ะก็สองเทอมก็ประมาณปีหนึ่งอะเนาะเออ
เป็น
อืม
คือมันก็ไม่ถึงปีดีหรอกเพราะมันสองเทอม
อืม
ก็ ประมาณนั้นนะคะก็จบเสร็จแล้วก็ต่อเรียนต่อเนื่องเลยก็คือเรียนกรูเรียนอะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยค่ะ
อ๋อโอเคโอเคค่ะแล้วบางคนก็บอกว่าทำไมคนอื่นหนูเห็นคนอื่นโพสต์เขาเรียนกันตั้ง2 ปี3 ปีจริงๆแล้ว SFI เนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าเราเข้ามาถึงแล้วเราอยู่ระดับไหนเนาะ
อืม
อืม
เพราะปกติแล้วเนี่ยคือแอมขออนุญาตเสริมนิดนึงนะเพราะว่าทำงานที่โรงเรียนนะคะเขาก็จะดูว่าโอเคคุณเรียนจากเมืองไทยมากี่ปีแล้วเขาก็จะดูว่าเพราะเขาจะดู
อืม
background หรือว่าพื้นฐานการเรียนว่าคุณเนี่ย ถนัดเรียนอยู่แล้วไหมถ้าคุณไม่ถนัดเรียนคุณอาจจะเข้าไปอยู่คอร์ส
อืม
C อะไรคอร์ส B นะคะคอร์ส B หรือว่าถ้าปกติแล้วถ้าเราที่จบกันม.6 หรือว่าปริญญาตรีหรืออะไรพวกนี้ก็จะไปอยู่ที่ประมาณคอร์ส C เนาะเราเริ่มกันนะคะ
อืมใช่
ดังนั้นระยะเวลาความเร็วมันก็จะต่างกันไป
อืม
นะคะก็คือไม่มี standard มาตรฐานแล้วแต่ว่าคุณขยันขนาดไหนคุณไปเร็วขนาดไหนบางคนขับจักรยานบางคนขับเบนซ์ขับปอร์เช่มันก็จะต่างกันเนาะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยระยะเวลามันก็จะต่างกัน
แล้วแอมล่ะคะกี่เดือนกี่ปี
นะคะ ของแอมเหรอคะแอมสิริเดือนทั้งหมดก็น่าจะประมาณอยู่ 6-7 เดือนนะคะในการเรียน SFI แต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางคนก็คือ มีคนบอกว่าได้ภาษาอังกฤษมาจริงไหมได้ภาษาอังกฤษมาก่อนแล้วจะเรียนภาษาสวีเดนง่ายขึ้นจริงไหมเอ่ยพี่ยุ้ยจริงไหม
จริงค่ะจริงเพราะว่า grammar มันไม่ได้แตกต่างกันมากนะการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีพื้นฐานมันเรียนได้เร็วขึ้น
อืม อืม
แอมอยากจะลองมาคุยนะว่าหลังจากที่เราพอได้แล้วล่ะภาษาออกไปตลาดได้แล้วอะไรได้แล้วเนี่ย
อืม
ทุกแต่ละคนเนี่ยมีการวางแผนชีวิตอย่างไรบ้างนี่ค่ะว่าโอเคฉันจะอยู่สวีเดนแล้วนะเขามีวิธีคิดวิธีวางแผนยังไงนะคะเอาของพี่บุตรก่อนละกันหลังจากที่จบ SFI เรียบร้อยครับพี่บุตรคิดยังไงฉันจะทำยังไงกับชีวิต
ตั้งเป้าอันแรกอันดับแรกเลยจะเรียนต่อปริญญาตรีในสวีเดนให้ได้ นั่นคือเป้าเลย คือหลายๆคนที่รู้จักบุตรก็จะรู้ว่าเรามีเป้าอันนี้ ก็เลยต่อเรียนต่อกรุนโดยที่ไม่ได้ลังเล แล้วก็พยายามเรียนต่อไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันก็เสาะหางานเพื่อที่เราจะได้คุ้นเคยกับสังคมของสวีเดน เราจะได้สัมผัสจริงๆ เพราะว่าถ้าเราอยู่แค่บ้านเราก็จะเจอแค่สามี แต่ถ้าเราไปข้างนอกปุ๊บเนี่ยเราจะเจอสังคมของสวีเดน
อืม
ตอนเรามาสวีเดนใหม่ๆเราจะส่งใบวุฒิการศึกษาของเราไปเทียบแล้วคนนี้เราก็เห็นว่าเรายังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะหมายถึงว่ามันมีโอกาสอะไรต่างๆมากมายที่ประเทศสวีเดนโอกาสทางด้านการศึกษาแล้วก็อาชีพพวกนี้นะคะแล้วก็
อืม
ก็คือจะต้องเรียนให้จบยิมเนเซียมมันถึงจะมีโอกาสที่มากขึ้น
อ่า
คือถ้ายิ่งจบน้อยหมายถึงว่าภาษาถ้าเราได้น้อยโอกาสไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานหรือว่าการเรียนเนี่ยมันก็จะจำกัดด้วยแต่ถ้าเราเรียนถึงยิมเนเซียมจบยิมเนเซียมของเขาอะค่ะเราก็จะมีโอกาสที่มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอาชีพการศึกษาอะไรต่างๆมันจะมีทางเลือกเยอะขึ้นค่ะ
อืม
จริงๆแล้วในขณะที่เรียน SFI นะคะครูเขาก็จะให้หัดเขียน CV ใช่ไหมคะก็ส่ง CV ไปก็คือยังไม่จบดีก็ได้งาน
อ่
ค่ะก็
อืม
า
ได้ไปฝึกภาษาด้วยเป็นงานเกี่ยวกับ เป็น Personlig Assistant ของนายกสมาคมคนพิการของสวีเดนค่ะ
อ๋อ
มันทำให้เราได้ไปฝึกภาษาด้วย
โอ้ก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอสมควรพอดีเนาะว่าเขียนใบสมัคร
ค่ะ
CV นะคะที่เราเรียกกันว่าฉันทำอะไรมาฉันอะไรยังไงประสบการณ์แล้วก็ได้ไปฝึกงาน
ค่ะ
นะคะตอนนั้นกลัวไหมตอนนั้นกลัวไหมที่แบบเฮ้ยเพิ่งจบ SFI เนี่ยแล้วฉันจะเข้าไปเนี่ยกลัวไหม
กลัวเรื่องภาษาค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนไปพูดปาฐกถาให้กำลังใจคนแล้วเราต้องไปช่วยเรื่อง เทคนิคเปิดคอมให้เขาเปิดไฟอะไรให้เขาแล้วก็ต้องไปขายหนังสือไปให้คนที่เขามาฟังเขาเซ็นชื่อเรากลัวเราจะสื่อสารไม่ได้อืม
อ่า ทั้งๆที่เราก็กลัวอยู่แต่เราก็ทำอ่ะตอนนั้นคิดยังไง
ค่ะ ก็คือว่า ถ้าวันนี้เราไม่เริ่มต้นวันเราไม่เริ่มต้นเราไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรสักอย่างเนี่ยวันหน้าเราก็จะมีความกลัวอย่างนี้ค่ะเราต้องก้าวข้ามความกลัว
อืม อืมดีมากๆเลยค่ะแล้วอย่างน้องเล็กอะจบ
อืม
SFI Combo เราจบปุ๊บ
หลังจากเรียนจบอะก่อนยังไม่จบดีอะค่ะก็ไปสมัครเรียนเล็กอะไม่ได้เรียน grund เหมือนคนอื่นๆนะ
อืม
คือเล็ก plan ที่จะเรียนเพื่อที่มันจะต้องมีวุฒิใช่ไหมเพื่อที่จะต่อในระดับมหาลัยหรือสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่เล็กอะไปเรียนคอร์ส Svenska som främmande språk มันจะเลเวลก็คือคล้ายๆประมาณเดียวกัน แต่ว่ามันจะมีวิชาสังคมศึกษา Samhällskunskap A เข้ามาอยู่ในคอร์สนี้ เป็นคอร์สของ Stockholms Universitet ของมหาวิทยาลัยสต็อกโฮล์มก็คือเราต้องสอบเข้าถึงจะได้ไปเรียน แล้วก็พอดีมันไปติด
อืม
ทีนี้ติดก็เลยอุ๊ยตกใจติดได้ไง ก็เลยเข้าไปเรียนมันก็คือพอเรียนจบประมาณ2เทอมอะค่ะมันก็จะได้วุฒิ gymnasium ของภาษา Svenska ในขณะเดียวกันก็ได้ไม่ใช่ Samhällskunskap A มาด้วย แล้วก็คือสามารถใช้วุฒิเนี้ยเข้าเรียนในระดับมหาลัยได้
อืม อื
อืม
นะคะทีนี้อยากทราบจริงๆว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย พอมาเหยียบสวีเดนปุ๊บได้ภาษาปุ๊บออกไปใช้ชีวิต รู้สึกมีเหตุการณ์อะไรไหมหรือว่าประสบการณ์อะไรไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ work ว่ะอันนี้มันไม่ได้ดั่งใจหมายถึงว่ารู้สึกว่าเราล้มเหลวอ่ะหรือว่ารู้สึกว่าที่ตั้งไว้มันไม่ใช่นี่คะทางพี่ปุ๊กมีอะไรไหมที่รู้สึกว่าโอ้ยสวีเดน
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา10 ปีนะคะ แต่ว่ามันก็จบลงไปนะคะ
ได้ F ค่ะ เปิดจอขึ้นมา F เป็นความรู้สึกที่แย่มากจากที่เฮ้ยฉันเรียน SFI แล้วฉันแบบอยู่ top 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 ตลอด แล้วทำไมตอนนี้เป็น F
พี่ล้มเหลวขนาดที่ว่าจนที่เขาจะมาไล่ออกจากบ้านแล้วอะ คือวันที่ไปขึ้นศาลอะพี่ไปคนเดียวไม่มีทนายไม่มีล่าม